สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลของเราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าถึงแม้ตัวจะอยู่ที่ประเทศจีน แต่ใจก็อยู่ที่ประเทศไทยตลอดสำหรับสาวขุยอันที่เดินทางกลับประเทศจีนล่าสุด แฟนคลับก็บ่นคิดถึงกันใหญ่ แถมยังบอกอีกว่าเหงามาก วันไหนไม่ได้ดูขุยอันไลฟ์ก็จะนอนไม่หลับ ต่อมาทางด้านของสาวขุงขิงก็ได้โพสต์คลิปเล่นกีตาร์ร้องเพลงกับแน็กชาลี ทางด้านแน็กชาลีก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าเมนแรกครับ ตามด้วยขุยอันก็โผล่เข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่าเมนที่ 9,999 ครับ งานนี้แฟนๆ ต่างก็เข้ามาแซวกันใหญ่ว่า ใครสอนเนี่ยขุยอันคำนี้ต้องมีผู้กำกับแน่ๆ เม้นเป็นคนสุดท้าย คนสุดท้ายของใครคะ และต่อมาทางด้านของสาวขุงขิงก็ได้โพสต์คลิปเต้นกัน 3 คนกับแน็กชาลีและ CEO เบสพร้อมแคปชั่นว่ารออั่งเปาอยู่นะจ๊ะ ทางด้านของสาวขุยอันก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่า เด็กน้อยน่ารักทั้ง 3 คน และทางด้านของขุงขิง ก็ได้เข้าไปตอบกลับคอมเมนต์ของขุยอันว่า รออั่งเปาอยู่นะจ๊ะ แฮ่และแฟนคลับก็ตาดีหลังเห็นเสื้อสีเหลืองที่แน็กชาลีใส่ ก็รีบเข้ามาถามทันทีว่า เสื้อชาลีคุ้นๆนะ ใครเคยใส่อ่ะ เสื้อเหลืองตัวนี้ดูคุ้นๆนะ ไม่รู้ว่าเคยเห็นที่ไหน และคนอื่นๆก็เข้ามาคอมเมนต์ต่ออีกว่า นิ่งไว้นิ่งไว้ ฉันเคยเห็นคนนั้นใส่มาแล้ว หลังจากนั้นก็พากันขุดรูปที่ขุยอันก็เคยใส่เสื้อสีเหลือง ตอนไปคูบอลบ้านของแน็กชาลี อย่างไรก็ตามก็ไม่รู้ว่าตัวเดียวกันหรือเปล่านะคะ ถ้าใช่แฟนคลับก็ซูดกาวกันต่อเลยค่ะ และในช่วงที่แน็กชาลีมีไลฟ์ขายของ ทางด้านของสาวขุยอันก็เข้ามาในไลฟ์พร้อมส่งสติกเกอร์ริบบิ้นโปรยปลายรัวๆเลยทีเดียว ส่วนทางด้านของแน็กชาลีก็บอกว่าฉันเห็นคอมเมนต์แล้ว แต่ฉันต้องนิ่งไว้ แถมในช่วงต้นไลฟ์แน็กชาลีก็เปิดตัวด้วยเพลงจีน ที่ขุยอันเคยมอบให้แน็กชาลี เพื่อเป็นกำลังใจให้แน็กชาลีในช่วงหนึ่งที่มีดราม่า และขุยอันเองก็แสบไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ เข้าไปคอมเมนต์ทันทีหลังเห็นมอเตอร์ไซค์ของแน็กชาลี พร้อมกับบอกว่ารถสองคันนี้กำลังรอฉันอยู่ใช่ไหม แฟนคลับก็อดที่จะเข้ามาแซวไม่ได้ว่าขุยอันสาวห้าวของจริงนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าขุยอันจะยังไม่เดินทางกลับมาประเทศไทย แต่ก็ยังคงติดตามความเคลื่อนไหว และเข้ามาคอมเมนต์เล่นกับแฟนคลับ และแน็กชาลีอยู่ตลอดนั่นเองนะคะ ส่วนขุยอันและชิงเหอจะกลับมาประเทศไทยเมื่อไหร่นั้นก็คงต้องรอสองสาว แจ้งให้ทราบกันอีกทีนะคะ เพราะล่าสุดมีคนเข้าไปถามซิงเหอว่าจะกลับประเทศไทยเมื่อไหร่ ทางด้านซิงเหอก็บอกว่าไม่บอกนั่นเองนะคะ และเชื่อว่าสองสาวน่าจะกลับในเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ เพราะว่าน่าจะคิดถึงประเทศไทยกันแล้วล่ะค่ะ และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ